ครับผมก็สวัสดีนะครับทีมงาน GS นะครับก็วันนี้ก็มีนะครับในส่วนของปัญหา การติด QC เนาะของการใช้แอปพลิเคชัน Mobile Quick Meter นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือ Error Case แบบนี้ นะครับก็คือข้อมูลเนี่ยที่มาจาก SAP เนี่ยมันยังไม่ถูกส่งมาที่ระบบ GS นะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถติดตั้งมิเตอร์นั้นเข้าไปได้นะครับมันหา installation ID ไม่เจอ ทีนี้ ปัญหาคือว่าถ้าเราอยากจะติดตั้งก่อนนะครับเราไม่รอรอบ การโหลดข้อมูลของ SAP เนี่ย ช่วงต้นเดือนน่ะ เราก็สามารถทำได้นะครับโดยที่เราจะสามารถที่จะเรียก นะครับข้อมูลที่เราไปสำรวจเนี่ยเป็น background แล้วก็ลงใน GS ได้เลยนะครับ เรามีวิธีง่ายๆเนาะเดี๋ยวนี้เรามาลองกันนะครับ เริ่มแรกก็เปิด GS ออกมานะครับ ผมน่าจะเปิดไปแล้ว ล็อกอินก่อน ครับพอเราเปิด หน้า GS เนาะให้เราทำการ เลือก Store Display นะครับ Store Display ที่เป็น Quick Meter ถ้าใครไม่เห็นนะครับมันจะอยู่ตรงนี้อยู่ข้างล่าง ผมก็ เลือกตัวนี้มานะครับ PADM Quick Meter พอเลือกเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นDisplay ในส่วนของเฟส LV เข้ามาด้วยนะครับเราจะเห็นเฟส ของตัวสายไฟ นะฮะ ทีนี้ในนี้เขาบอกว่า เขาติด ตัว QC เนาะ ผมก็สอบถามเขาว่า เขารหัสอะไรนะครับที่ใช้ในการสำรวจ นะครับ รหัสนี้เนาะ เราก็ทำการ search ข้อมูลนะครับไปที่ layer นะครับที่มีชื่อว่า นี่ก่อน นะครับ MJM MFO นะครับ without TOC view นะฮะก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่าง เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้ครับ layer ที่ชื่อว่าข้อมูลการ import มิเตอร์อย่างรวดเร็วนะฮะ ไม่ผ่าน QC นะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บนะครับ ให้ เลือกที่ field DM by นะครับถ้าเราต้องการหารหัส ตามรหัสที่สำรวจนะครับแต่ถ้าเราต้องการหารหัสตามมิเตอร์นะครับแต่ละลูกเนี่ยก็ ให้เลือกมาที่ PA underscore meter แต่ในเคสเนี้ยผมใช้ อ้างอิงคนสำรวจเนาะผมก็เลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขผู้สำรวจเข้าไป นะครับกดค้นหา ผมก็จะเห็นแล้วว่ารหัสเนี้ยนะครับเขามี ตัวที่ไม่ผ่านอะไรบ้าง เนาะผมก็ซูมเข้าไป ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อมิเตอร์ตรงนี้นะครับที่บอกว่าติดตั้งคือเฟส A นะครับ ปึ๊บ ตรงนี้ก็เฟส A เนาะสมมุติว่าเราจะต้องการที่จะติดตั้ง มิเตอร์ตรงนี้ก็ให้ทำการเปิด session นะครับเปิด session ก็ปกติเลยนะครับเปิด session แล้วก็ เลือกตัวมิเตอร์ นะครับเข้าไป สมมติผมทดสอบ ตั้ง มิเตอร์ ก็เลือกเครื่องมือมิเตอร์มานะครับเพื่อที่จะติดตั้งเนาะ เยอะกัน ตัวนี้เนาะแรงต่ำมิเตอร์นะครับ ผมก็ทำการ กรอก นะครับในส่วนของ PA number 2 6 0 1 1 6 2 2 8 2 7นะครับ ซึ่งถ้าเรากรอกอย่างเงี้ยแล้วมีข้อมูลส่งมาจาก SAP นะครับเราสามารถกดโหลดได้ แต่อย่างเงี้ยมันคือมันไม่เจอครับ มันไม่มี ข้อมูลที่ส่งมานะครับมันก็เลยไม่สามารถที่จะนี้ได้แต่ทีนี้ถ้าเราอยากใจร้อนเนาะเราก็สามารถที่จะใส่ข้อมูลตรงนี้ไปก่อน นะครับ ว่ารหัสการไฟฟ้าอะไรสายจดหน่วยอะไรหมายเลขอะไรนะครับ เฟส อย่าลืมระบุที่เราไปสำรวจเนาะเฟส A แล้วก็ใส่หมายเลข install นะครับ เข้าไป แล้วกดตกลงแล้วก็ทำการติดตั้ง แต่อย่างเงี้ยผมไม่รู้เนาะผมก็ทดสอบไปก่อน ซิจะได้ไหม ปึ๊บ ไม่ครบ ใช่ ไม่ครบ ครบ10หลัก ผมกรอกไปก่อนเพราะผมไม่รู้อะเนาะ คือระบบจะแจ้งเตือนเนาะว่ามันไม่มีนะ คุณยังจะทำดำเนินการต่อไหม เราก็ ติดไปเลย ครับ ปึ๊บ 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 อะไรประมาณนี้นะครับผม คร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะ